ที่สิบสองชยาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาังสวาหานางังสมาหนังจตุสัจจาสพังรักสังเยป,ปิวิงสุนาล,นา,ลาสุาาสภ ตัณห,หังกลาทโยพุทธะอัตถวิสตินัยกาสัพเปตินทนิตาไมหังบัตถเกเตเตมุนิส,สาราสีสีปตินติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจนีสังโฆปตินติโตไมหังอุเลสาภคุณากาโล หาท่าเย,ยมีอานุรุตโทสาลีปุตุจะทักขินีโกนทันโยปินทิพาทิพา,าคสมิงโมคัตลานุจะลามะจวามะเกจถ้ทักขินีสาวะเนไมฮังอาสุงอานันทฐลาหูโลกาสโปูจะมหานามโมกุพาสุงวามะหโสตเกเก,เกสะปู เกสโตปิดิติภาคัสมิงสุริโยวะปะทางกาโลนิสินโนสิลิสัมปันโนโสสิตโตมุนิปุงุาโอคุมาามาละกัสปเทโละมะเฮสีมะเฮสีจิตตะว,วาทะโกโซไมฮัง,งวะวัฒนีวัฒนีนิจังปะติดทาสสิคุณากาล กุลมาโลจะอุป,ปาลิตุป,ปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจะอิเมชาตานรา,าเตติลาตามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตา ตาชิณสาวกาเอเตสิติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนรสาชะชันตาสีละตเชินะอังคมังคีสุสันติตาละตานางังปุระโตอาสีทักขีนีมีตะสุดตตะกังทัชชักทางปัจฉโตอาสีวามีอังคุริมารัง ขันธโมระปาลิตันจักอาภาณานาติยะสุตตะกังอาาสีชาทนังอาสีเสสาปตา,าละสันติตาละสันติตาชินานานา,นาวาละวะละสังยุตตาสัตตปาปกาละลังกาตาวาตาปิตาทัสสัญชาตาพาหิรันนัมตุปัตถวา อเซสาวิณย e, ังยานุยังยัน <m> ต <uk up inação> ุอนันตชินาชินาเตชะสาวัตตมีสะสักิจตณะสัทสัทสัมพุทธะปัญชาลีชินะปัญชาละมันนำหิวิหารลานตังมันหิตาลี สัทตาปรนตุมังสะพเตมหพุริสาสพาอิติวัตโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตตุปันธโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตตันตาราโยสัตถามานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัญชลิตชลิตติ บทที่สิบสามภาหุงหาสหัสามะสะพิสหะสหัสามะพินิมิตะสาวุทันตังคีมีขัลังอุทิตะโคลสะสะเซนระสะเสนมาลังทานาทิธรรมะวิธินาชิตตวันมุนินโตตันเตชะสาภะวะตุ ภาวตุเตชายามังคลานิมาลาติเลกามะพิยุติติตสะัพปะลาะติงโคลัมปานาะวะกะมะมะัมะมัทธะทะยักขังขันติสุทันตะวิธินาชิตาวิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคะลานิ นาลาคิลิงพระชะ,ว,ะวังอะติมัทะภูตังท,ะวะทาวัติจักกะมัสะนิวะสุธาลุนันตังเมตธรรมปุตตังผุเกส,ะสกะวิธีนาชิตาวามุนิโต กันเตชะสาภาวะตุเตชยมังฆลานิโอขิตตะคัคมติหัตสุทาลุนันตังฮาวันติโยชนปะปทถังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังฆตะมาโนชิตาวามุนินโตตัมเตชะสาภาวะตุเตช,าาตเตชยมังฆลานิกันตกะกะตต กัตตะวานะกัตกัตทะมุทะมุทะลังอีวะคับพินีคับพินีนะมินียาจิตจายะทุจะวะจานังวะจานังชนะกายะมันนี สันเตนะโสมะวิทินาสิตาวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิสัจังวิหายะมิหายะมติสัจจกะวาทาเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอะ ปิตันทาภูตะภูตังปัญญาปติปัชลิโตตุชิตาวามุนินโทตันเตชาสะภาวตุวติชยมังคาลานินันโทปน,นันทะภูชะคังวิภูทังมะหิธิงปุตเตนะเท е ละภูชะเคนะทะเคนะท่ามาปะยันตุ อิทูปะเทสะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวุตเตชัยมังคลานิทุคาหะทุคาหะตินทิผู้ชาเทนะสุทธาถาหัดหังพหมังวิสุทธิชุติ ภากาภิธานยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยะมังชยะมังคลานิเอตาปิพุทธะยะยะมังคละอัตถาคาถา,ขา,ขายโยวาจโนทินาทินีสารติสารตีมาตันที หิตาวานานิกะวิวิธานิจุป,ปัฏฐวานิโมคังสุขังอาภิคาเมยยะนโลสะปัญโยมหาการุณีโกนาโทหิตายะสัพพป,ปานินังปุรเรตาวาเรตวา ปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจสัจจวันเชนะตุหูตุเตชยมังคะังชยันตโพธิยามุเลสักกยานังนันทิวันตะตตปัโนเอวังตะวังวิชโยโฮิ ชยัสุสชยะม yes. ังคาลีอาปาลาชิตตะปันลังกีสีสปัทถวิโคขะวิอภิสีกีสาพะพุทธานังอัปคับปัตโตปะโมปะโมทิตสุนัง สุนักันตังสุมังคะลังสุปะปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจักสุจิทงังปะลังหะมะจาริสุ ปัทภคินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทภคิน,งน,งนังปัทภคินังมโนกรรมมังปณีิธิเตตปัทภคินาปัทภคินานิกัตตวานะละพันละพันตัดธีปัทภคินี ภาวะตุสัพพะมังคัลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสัธาโสติภาวัตุติภาวะตุสัพพะมังคัลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทธามานุภาเวนะ สัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสัทธาโสธิภวันตุเตบท,ที่สิบสี ยาเทวตาสันติวิหาวิหาละวาละวาสินีทูเปคเลโพธิคาเลตะหิงตาหิงต้าธรรมทาธนีนภะวันเตปูชิตาสูจิิงกาโลนเตทะวิหาละมันทะลีทีลาจะมันนะ นวะกาจะพิขาวโสารามิกาธานะปติอุป,ปาสสะคาธามะจะเทสานิฆามาจะาอิสราพาป,ปาะภูตาสุขิตาภาวันตุติชายาผูราชจลาผูชาเยปิจะอันทะ อันทะสัมภวาสังเสทชาตาชาตาอัตตวุปะปาติกานิยานิกังธรรมะวะวังวังปัจจิตจติจเตปิทุกขันสกลกลนตุสังขยัง ธาตุจิล s ature, <S ังสตังธรรมโมธรรมัสสธาสมัตะลาจะปุกขลาสังโคโหตุสัมมโควะอั tha, ทธายะจะคหิตายะจะอัมหิรักขาตุสัมพันมมสัมธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตธิงสัมปาปุเนยยามะ ทัมีทัมีอริยปาฏิปวีทิเตปสันาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนิสัมมาทังปรเวินชันโตกาลิเทวปาวัสสตุพุทธิปา พุทธิภาวายะ,วยะสันตานังสัมิทังนิตุเมทัะนิงมาตาปิจาจัะอัตตาละชังนิจังรักขันติรักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมมีนาชานโนปะชังลักขันตุสัพพทา